ผิดไปเยอะอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็ ครับ ครับ
มันแต่งนานไหมพี่ออย
ลืม
มันแต่งนาน
ลืมไปแล้ว ลืมไปแล้วนานแล้ว แต่งนานครับเหมือนคนใส่วิกทั่วไปครับก็ถ่ายแต่ว่าเป็นคือที่ผมพูดถึงเพราะว่า ก่อนหน้านี้ผมไม่เคย อยากบวชเลย ครับแล้วก็ ไม่ค่อยเข้าวัดอ่ะไม่ค่อยทำบุญไม่ค่อยเข้าวัดเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า มันไม่เห็น แล้ว เราก็รู้สึกว่าเราไปทำในสิ่งที่เราสบายใจดีกว่าผมก็เลยไม่ค่อยไหว้พระไม่ค่อยเข้าวัดไม่ค่อยอะไรแต่วันนั้นนะพอผมเข้าใจว่าเฮ้ย พอเราได้ทำอะไรแบบนี้มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมไม่รู้มันอยากบวชขึ้นมาจริงๆอะไรเงี้ย หลังจากนั้นผมก็ไปคุยเคลียร์เรื่อง กับผู้จัดการว่าเอ้ยเราอยากบวชแล้วอะ เราอยากเคลียร์งานเคลียร์อะไรแต่มันติดไปหมดอะพอเราจะไปบวชแล้วมันก็ติดนู่นติดนี่ไปหมด ก็นี่ครับประมาณในเรื่องประมาณนี้
มันทำให้เลยมีแผนที่แบบอาจจะแบบ
มีฮะก็แต่ว่าผมติดงานเรื่องที่ถ่ายปัจจุบันอยู่ครับก็ จะบวชก่อนที่จะถ่ายก็ผมจะยาวไม่ทัน หรือว่าถ่ายจบ แล้วผมจะยังอยากบวชอยู่ไหมผมก็รู้สึกว่าแบบมันก็หายไปแล้วอะ ไฟมันเหมือนมีไฟแบบการที่เราจะทำอะไรอย่างหนึ่งแล้ว พอมันห่างไปเรื่อยๆมันก็แบบมันก็ลืมความอยากมันไม่เท่าตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ดังนั้นตอนนี้ความรู้สึกยังมีอยู่ไหมคะความอยาก
เนี่ยลืมไปแล้วเนี่ย
เพราะว่าอะไรตอนนั้น
<laughs> ถ้าไม่พูดได้ลืมไปแล้วเนี่ย
เพราะตอนนั้นคือมันก็
พอเรามีเรารู้สึกว่าเรามานั่งคิดว่า ความสบายของเราอ่ะ เฮ้ยมันสบายมากเลยว่าเราไปอยู่ในนั้นเราไม่ต้องคิดอะไร ไม่มีภาระหนี้สินไม่มีเรื่องที่จะต้องมาวุ่นวายรายเดือนจ่ายนู่นจ่ายนี่ มันสงบอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกเฮ้ยมันสบายจังเลยอ๋อรู้แล้วทำไมคนถึงบวชกัน
เออ
เพราะว่าแล้วก็มันก็สบายใจอ่ะ แต่พอมากลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงชีวิตคนเรามันต้องทำอะไรเยอะ มันมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบ มันก็ทำให้เรื่องไม่ต้องคิดเยอะ
ลองปฏิบัติธรรมดูไหมคุณพี่อันนี้คือมีเคยอยู่ในความคิดเราบ้าง
มัน ไม่เคยเลยผมไม่เชื่อเท่าไหร่ ผมเชื่อในสิ่งที่ทำมากกว่าแต่ แบบ นั่งสมาธิหรืออะไรเงี้ยผมไม่เก็ตเท่าไหร่ไม่เข้าใจเท่าไหร่
พี่ออยคะสมมติว่าถ้ามีโอกาสได้บวชจริงๆพี่ออยอยากจะบวชนานสักแค่ไหนดี
มี มีคนเคยบอกว่าถ้าผมเข้าใจแล้วว่ามันอาจจะแบบ ไม่สึกก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่า มันก็สบายอ่ะถ้าเอาแบบคนแบบไม่รู้เรื่องใน ธรรมะจริงๆอ่ะผมว่าการที่เราอยู่ทุกวันนี้มันก็ เราเอามาแบกเองอ่ะสุดท้ายแล้วเราก็ วุ่นวายกับชีวิตเราเองเรามีค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนบ้านค่าผ่อนรถ กินนู่นกินนี่อะไรอย่างเงี้ย เราต้องการเองทั้งหมดเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันวุ่นวายเพราะสิ่งที่เราอยากนี่แหละ มาเป็นหนี้เป็นสินเพราะสิ่งที่เราอยากนี่แหละแต่พอ เฮ้ย พอเป็นพระเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันแบบมันเหมือนกับวางทุกอย่างไปหมดเลยอ่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสบายมากเลยแบบไม่ต้องคิดอะไรอ่ะ มันแล้วมันก็รู้สึกว่ามันสบายใจอะไรเงี้ย
ตอนนั้นแสดงว่าเหมือนเรามีความทุกข์มีเจอเรื่องราวที่เราเจออยู่มันก็เลยทำให้เรา
ตัดสินใจ
มัน
รู้สึกกับตรงนั้นด้วยหรือเปล่า
ไม่หรอกผมว่ารู้สึกว่าบรรยากาศตอนนั้นแล้วก็รู้สึกว่า ผมเคยบวชแล้วแล้วมันก็ รู้สึกว่า มันก็เป็นทางหนึ่งที่ทำให้คน ได้ อะไรอ่ะ พักสมอง ไม่ต้องคิดเรื่อง กับชีวิตที่มันต้องเป็นแบบวัฏจักรอ่ะ เพราะเราต้องกินต้องใช้ต้องทำงานเพื่ออะไรเพื่อสิ่งนู้นเพื่อสิ่งนี้อะไรเงี้ยทุกๆอย่างนะครับแต่พอ ไปทางโน้นแล้วผมรู้สึกว่ามันหยุดทุกอย่างเลย
พี่ออย
มันก็พักผ่อน
ขออนุญาตค่ะมันเกี่ยวกับเรื่องชีวิตคู่ตอนนั้นด้วยหรือเปล่าคะมันทำให้เราแบบ เข้าถึงตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เกี่ยว ครับ
ยืนยันว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับก็ ผมแค่รู้สึกว่า ลองคิดดูหลังจากนั่งใส่วิกมาหลายชั่วโมงแล้วก็ไปนั่งใส่ผ้าเหลืองดู มานั่งคิดว่าทำไมคนถึง บวช เพราะอะไรก็เลยอ๋อ เพราะมันสบาย เพราะมันพักทุกอย่างมันวาง สิ่งที่เราเอามาเองก็คือเราถือเองนะฮะถ้า ผมเคยเห็นคำสอนของในวัดนะครับเขียนสอนคนว่าถือก็หนักวางก็เบามันก็จริงอ่ะเราก็มาถือเองอย่างเงี้ย วางลงก็เบาแค่นั้นเอง
พี่ออยขออนุญาตนะวันนี้ก็คือทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วเหมือนที่เคยพูดไปในรายการใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ทุกอย่างว่าตอนนี้ครับ ก็แยกกันอยู่ครับนี่สิ่งที่อยากถามใช่ไหม
แยกกันอยู่ขออนุญาตแยก
<laughs> ไม่เห็นมีเรื่องมงกุฎกรรมเลย
ก็ดีอะไรแล้ว
โอเค ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ชัดเจนครับก็คือตอนนี้เราก็ มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือเป็นพ่อและแม่ครับก็ช่วยก็หาวิธีการตกลงโดยการไกล่เกลี่ย ในแบบศาลปิดนะครับ ก็ช่วยกันดูแลเขาให้ดูเขาก็มุ่งประเด็นไปที่เด็กนะครับก็ ฝ่ายพ่อแม่เนี่ยจะเป็นไงเขาไม่ได้มองเป็นประเด็นหลัก แต่ประเด็นหลักก็คืออยากให้เด็กเนี่ยมีประโยชน์ที่สุดได้ความสำคัญที่สุด ครับแล้วก็เด็กต้องมีทั้งพ่อและแม่ช่วยกันดูแลเราก็จะมีการแบ่งวันกันดูแล ครับชัดเจนนะครับแล้วก็ เนี่ยครับ ก็ดูแลให้ดีที่สุด
แต่คือน้องก็คืออยู่กับคุณแม่เป็นหลักใช่ไหม
ไม่ใช่ครับก็แบ่งกันครับ
เป็นวันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับชัดเจนครับ มีกำหนดในข้อกฎหมายครับ
พอบอกได้ไหมคะว่าแบบอยู่กับพี่ออยกี่วันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องลงดีเทลดีกว่าครับ
แต่อย่างในเรื่องแบบความรู้สึกของน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ออยกังวลขนาดไหนไหมคะ
ก็ มันแน่นอนนะมันมีอยู่แล้วครับพอมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นแล้วก็ หรือเราเรียกว่ามันเป็น อุบัติเหตุในชีวิตเราครับก็เป็นเรื่องที่เราไม่ได้อยากให้เกิด เราอยากทำให้มันดีที่สุดนะครับแล้วก็แต่วันหนึ่งมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะเราไม่ต้องคิดแล้วว่า มันเกิดทำไมหรือยังไงเราคิดดีกว่าว่า เราทำไงต่อไปให้ดี ครับ
อย่างทุกวันนี้จริงๆน้องมีคำถามไหมคะแบบอาจจะไม่ได้อยู่กับ
เขาผมเชื่อว่าเขามีในใจแต่เขา พูดไม่ถูก มันซับซ้อนเกินไปสำหรับเด็ก8ขวบ เด็ก8ขวบบางคนอาจจะรู้เรื่องแล้วนะฮะแต่ว่าอย่างลูกผมเขาก็คงรู้สึกข้างในแหละว่า เขาเป็นอะไรนะครับ แต่เขา พูดไม่ได้เขาพูดไม่เป็นเขาก็จะเงียบๆเหมือนผม
และในแง่ของพี่ออยครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างมุมมองความรักมันเปลี่ยนไปเยอะไหมครับณวันนี้แล้ว
ก็ ไม่ได้มองแล้วครับก็ ผมมองไปที่ว่าเราจะทำยังไงต่อไปให้มันดี
ก็คือไม่ได้มองเรื่องชีวิตคู่อีกแล้วหรือว่ายังไง
ไม่ได้มองครับตอนนี้ก็ ดูสถานการณ์นะครับแล้วก็ ดำรงชีวิตต่อไปแล้วก็ช่วยกันดูแลเด็กมากกว่า ส่วนเรื่องความรักเนี่ยผมเลิกมองไปสักพักแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ